โอ้โห โอ้ไปน้อง พอละ โอ้โห ลมต้นใหญ่ไปน้องลมต้นใหญ่ โอ้ ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว โอ้โห พอแล้วไปน้อง เอฟ ซี ปะเป้าครับปะเป้าแม่น้องโอ้ โอ้ ร้อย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  แม่น้องแม่น้องเมื่อกี้ แม่น้องเนี่ยคือต้นที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับในแปลงนะพี่น้อง หามุมก่อนครับหามุม เราไปอยู่ด้านหลังแทรกเตอร์ดีกว่าพี่น้องอันตรายเกินครับ เมื่อกี้นี่ล้มแม่น้องไปนะครับ ใหญ่มากครับ ทำหมอนครับทำหมอน โอ้ โอ้ย ปิ๊กปิ๊กตั้งนั้นไปน้องแถวนี้ เนี่ยครับหามุมล้มพี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้ว ปลาใหญ่มากครับโอ้ อืม ป่านนี้ต้องใส่เกียร์หนึ่งอย่างเดียวครับ ใส่เกียร์หนึ่งอย่างเดียวพี่น้อง ต้นนี้น่าจะเป็นแม่หนองพี่น้อง แม่หนองก็คือต้นที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ใหญ่สุดๆครับในแปลง เดี๋ยวไปดูครับพี่น้องตอนที่ว่าลากแม่หนองนะครับเดี๋ยวติดตามดูครับ โอ้โห ใหญ่มากครับบอกเลย เนี่ยครับน้าหมีเริ่มลากแล้วตอนนี้ มาดูกันครับว่าจะปลารอดไม่รอด เนี่ยดูพี่น้องดูต้นครับ เนี่ยครับ ต้นนี้ประมาณสามตันกว่าพี่น้อง ต้นนี้เนี่ยเราก็รอจะตายมานานแล้วพี่น้อง โอ้ เอากุดกุดก้นก่อนกุดก้นก่อน อ่า โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย แม่น้องแม่น้อง โอ้โห อย่าหนึ่งครับบอกเลย โอ้ โอ้โห รุดเบือกับรุดเบือ โอ้โห สามตันกว่าพี่น้องคนนี้ตีไปเลย อือ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว ใหญ่มากครับใหญ่มาก น้ำเดือดเลยพี่น้องเล่นกับแม่น้องนะแทรกเตอร์ D ห้าสิบ A เบอร์สี่ครับ จัดหนักจัดเต็ม โอ้โห เรียบร้อยครับลากถึงฟังเรียบร้อยพี่น้อง เอาละพี่น้องมาชมกันต่อครับ เดี๋ยวน่าจะอัดเอาต้นใหญ่นี้พี่น้อง น่าจะรุนต้นใหญ่นี้ด้วยพี่น้อง ล้มนะครับ เมื่อกี้นี่ล้มแม่น้องไปแล้ว ตอนนี้ก็มาล้มลูกน้องต่อครับ โอ้ แม่กิ่งงั้นเสียวจังพี่น้อง ต้นนี้ไม่ใช่ย่อยนะครับดูครับ ขอไปครับพี่น้องเมื่อกี้ แห่กล้องมีปัญหา เอาละครับมีต่อยมาล้มแล้วตอนนี้ ใหญ่เหมือนกันครับ ว่า โอ้ โอ้โอ้ เน่นเน่นเหมือนกันพี่น้อง น่าจะไปหาหมอนนะครับ หาหมอนมาลองไปน้องลองไป โอ้โห ไปแล้วไปน้องไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วรอหมอนครับ ใหญ่มาก แม่เราจะตายเยอะเป็นพิเศษพี่น้องแปลงนี้นะเพราะว่า ไม้ใหญ่โดนใจครับ ไม้ใหญ่โดนใจนี่เราจะตายมากเป็นพิเศษ โอ้โห อันนี้ลูกของแม่หนองครับพี่น้องใหญ่ๆทั้งนั้นครับแปลงนี้ พอแล้วครับพอแล้ว อืม อืม รอดรอดรอด ใหญ่ๆไปน้อง เอาละครับไปดุนไต ไปครับโอเคครับ